สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนั่นเองนะคะ ก็ใช้ในนี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน อี พี นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวเมษเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอดีตก่อนละกันนะคะ ว่าอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ อดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่หนึ่งดาบนะคะ สองไม้เท้าค่ะ ไพ่เด็กถือดาบนะคะ และเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เอ่ออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุเดียวกันกับคุณธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษน่าจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ตัวเราเป็นฝ่ายตัดสินใจนะคะเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์ที่เป็น toxic เลือกที่จะตัดความตัดความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามีแต่ความผิดหวังเสียใจ แต่ถามว่าเราเราตัดออกมาเรา move on ไหมตัวค่ะ move on แต่ว่าใจอะยังนะคะ ใจยังอยู่ที่เดิมค่ะ ยังมีความคิดถึง ยังมีความนึกถึง แต่ว่ามันเหมือนกับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันคว่ำลงไปแล้วอะมันหกมัน มันมันมันไปแล้วอะค่ะ เออ ได้แต่ยอมรับความจริงนะคะ ได้แต่แบบก้มหน้าก้มตาแบบเสียใจไหมเสียใจเสียดายไหมเสียดายที่ความสัมพันธ์นี้มันต้องต้องพังลงต้องหก เลอะเทอะออกไป นะคะ แต่ สุดท้ายแล้วเราตัดสินใจไปแล้วอะค่ะ มันเอาอะไรกลับคืนมาไม่ได้แล้ว ก็ทำได้เพียงแต่ยอมรับความจริงแล้วก็ move on ต่อแบบนี้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ คือถึงแม้ว่าในใจมันจะยัง move on ไม่ได้ แต่คุณก็ยอมรับความจริงอะค่ะว่า เอ้ย ในเมื่อเราตัดสินใจที่จะตัดแล้ว เราก็ต้องกลับมารักตัวเองให้ได้ กลับมาดูแลใจตัวเองให้ได้ แล้วก็ เดินหน้าต่อนะคะ ตรงนี้เนาะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สองถ้วยค่ะ ไพ่แปดถ้วย ขอโทษค่ะ ไม่ใช่แปดถ้วยสิ ไพ่แปดเหรียญนะคะ ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่ ควีนถือเหรียญนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้สำหรับคนที่โอเค เดินออกจากความสัมพันธ์เก่าแล้ว ตอนนี้คือโสดเนาะ หรืออาจจะแบบห่างกันสักพักในความสัมพันธ์กับกับคนที่คุณดิวอยู่ก็ได้อ่านะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่คนที่ห่างกันไป มีโอกาสที่จะกลับมานะคะ คืนดีกัน มีโอกาสที่จะกลับมาพยายามในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่เดินออกจากความสัมพันธ์เก่า ในเดือนกุมภาพันธ์นี้มีเกณฑ์มีโอกาสที่คุณจะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งที่คุณอาจจะถูกใจเขาก่อน หรือเขาอาจจะถูกใจคุณก็ได้เช่นเดียวกัน แต่แน่นอนค่ะถูกใจกันและกันทั้งคู่แน่นอนไม่ว่าใครจะเข้าหาใครก่อนนะคะ แต่มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น อืม นะคะ เพิ่งเริ่มต้นที่จะทำความรู้จักกัน เจอกันทำความรู้จักกันว่าโอโอเค ชื่อนี้ชื่อนี้นะอาจจะมีการแลก connection กันแลกไลน์แลกเบอร์กันในการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยมีนะคะ แต่ถามว่ามันจะแบบรวดเร็วทันใจปุ๊บปั๊บอะไรไหมไม่นะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแค่การทำความรู้จักกันเบื้องต้นเท่านั้นเอง แต่หมายมองว่ามันมีโอกาสที่จะพัฒนานะ มีโอกาสที่จะศึกษากันและกันต่ออีกนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่เพียงแต่ว่าชาวเมษอาจจะยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องราวของความรักขนาดนั้นน่ะ ไม่รู้สึกว่าคุณโฟกัสเรื่องงาน เรื่องความมั่นคงของตัวเองมากกว่านะคะ ตรงนี้นะคะ อืม มันเป็นเดือนกุมภาพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะกลับมารักตัวเองนะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษกับ คนที่เข้ามา อ่า นะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกต่อกันอย่างไง แล้วก็ตัวเขาเนี่ย อืม สนใจอะไรในตัวคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขอดูของชาวเมษก่อนละกันเนาะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษลัคนาเมษที่มีต่อคนที่เข้ามา หรือว่ามีต่อความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ หกดาบนะคะแปดดาบค่ะ ไพ่ Hangman นะคะ และเป็นไพ่ The Fool ค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ เอ่อ ไม่รู้สึกว่าคนที่เข้ามาคุณรู้สึกถามว่าคุณไว้ใจไหม คุณก็ไม่ได้ไว้ใจหรอก เหมือนกับ ตัวคุณก็ยังลืมคนเก่าไม่ได้ หรือลืมความสัมพันธ์เดิมไม่ได้ มันก็ยังฝังใจอยู่นะคะ ยังมีความ เขาเรียกว่ามีความหลอน มีความกลัวนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าคุณจะปิดกั้นตัวเองไหม ไมค์รู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ปิดกั้นตัวเองนะ หมายถึงว่าคุณก็ให้โอกาสตัวเองที่จะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆ แต่เพียงแต่ว่าคุณจะ ไม่กดดันตัวเองอะ เออ จะค่อยๆเป็นค่อยๆไป โอเคคุยกันแล้ว แล้ว รู้สึกดีก็คุยต่อ แต่ถ้าคุยกันแล้วรู้สึกไม่โอเค คุณก็ปล่อย ปล่อยฟรีไปอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ก็ไม่กดดันตัวเอง ก็อยู่กับตัวเองก็มีความสุขดี เออ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าคนที่เข้ามานะคะ สานความสัมพันธ์ใหม่ๆกับชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ย คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไร หรือว่าเขาคิดยังไง เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้ หรือว่าต้องการอะไรกับชาวราศีเมษลัคนาเมษ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เจ็ดดาบนะคะ ไพ่คิงถือดาบค่ะ ไพ่แปดไม้เท้า ไพ่ The Star นะคะ ใต้สำรับได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย อ่ะขอโทษค่ะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คนที่เข้ามาตรงนี้ต้องระมัดระวังนะ ว่าคนที่เข้ามาเขาอาจจะมีความหลัง ความหลังในที่นี้หมายถึงว่าเขาอาจจะ เอ่อ ยัง เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีแผลเหมือนกับคุณนะคะ แล้วเขาต้องการที่จะ move on แล้วก็เหมือนกับมาเจอคุณพอดี แล้วเขาอาจจะมีความคิดที่ว่า เออ คุณน่าจะเป็นคนที่ช่วยดึงเขาออกจาก ออกจากความสัมพันธ์เดิมที่มันฝังใจ สามารถที่จะทำให้เขา move on ได้ เหมือนกับเป็นตัวตายตัวแทนอะ เออ ประมาณนั้นได้หรือเปล่า อืม ส่วนหนึ่งมีความคิดแบบนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ เขาอาจจะ ชอบคุณจริงๆ อยากจะคุย อยากจะคุย อยากจะทำความรู้จักกับคุณจริงๆ แต่เพียงแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้มั่นใจว่า เอ้ย คุณจะโอเคกับเขาไหม แต่ไม่รู้สึกว่า เขาก็มีการแบ่งรับแบ่งสู้เช่นเดียวกัน เขาก็มีแผลในใจเหมือนกัน เขาก็มีความกลัวในใจเหมือนกัน แล้วเขาก็เขาเรียกว่า แต่เขาพยายามนะ พยายามที่จะพาตัวเอง move on ให้ได้เช่นเดียวกัน แล้วเขาก็หวังว่าคุณเนี่ยจะเปิดใจให้เขาเช่นเดียวกับที่เขาเนี่ยเลือกที่จะเปิดใจให้กับคุณเช่นเดียวกันนะคะ อืม ก็ถามว่ามีอะไรบางอย่างที่มันแบบแอบแฝงไหมก็มีนะ เพราะว่ามันมีไพ่เจ็ดดาบขึ้นมา ก็อาจจะต้องดูคนคนนี้นานๆนะคะ ว่าเขาเข้ามาเพื่อที่จะหวังผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะคะ อืม เนาะ อันนี้เป็นความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกัน ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ในส่วนของ outcome อนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่า outcome มันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่สิบ เหรียญนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะไพ่ Wheel of Fortune นะคะและเป็นไพ่หนึ่งถ้วยค่ะชาวราศีเมษลัคนาเมษในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์หมายรู้สึกว่าถ้าหากว่ามันไม่ใช่คนนี้มันก็จะมีเข้ามาอีก นะคะนับตั้งแต่นี้ไปจะมีคนเข้ามาเรื่อยๆเลยคุณไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในความสัมพันธ์คุณไม่จำเป็นที่จะต้องรีบที่จะเลือกใครที่ต่างๆที่จะเข้ามาคุณคุณปล่อยฟรีไปเลยค่ะคุณคุณสามารถที่จะเลือกได้ใครก็ได้นะคะ คุณค่อยๆ ค่อยๆศึกษาไป แต่ไม่ใช่ว่าให้ความหวังเขาซะทั้งหมดทุกคนไม่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าโอเคเราคุยในฐานะของเพื่อนในฐานะของแบบกัลยาณมิตรที่รับน้ำจิตน้ำใจมาแล้วก็ตอบคืนกลับไปในฐานะของเพื่อนแบบนี้จะดีกว่าคุณมีสิทธิ์เลือกคุณเลือกได้เลยนะคะจะมีเข้ามาอีกนะ ดูนานๆดูดีๆก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษ ขอคำแนะนำด้วยค่ะคำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่อัศวินถือดาบนะคะไพ่ Judgment ค่ะไพ่ Hermit นะคะและเป็นไพ่ Tower นะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษแน่นอนค่ะไพ่บอกว่าใจเย็นๆค่อยๆดูไปไม่ต้องรีบร้อนความสัมพันธ์ไหนที่มันรีบร้อนใครที่เข้ามาเราเร่งเร้าเร่งรีบในความสัมพันธ์อันนั้นคือพังนะคะพังแป๊บเดียวก็คือพังดังนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆศึกษาไป ตราบใดที่คุณยังไม่พร้อมไม่เป็นไรค่อยๆดูไปนะคะเวลาจะช่วยคัดกรอง คนนะคะที่จริงจังจริงใจกับคุณสุดท้ายแล้วจะเหลือคนคนเดียวคือคือคนนั้นแหละนะคะไม่ต้องรีบนะคะตรงนี้เนาะก็จะประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวค่ะสามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี สอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยไม่พิมพ์ไปให้หมดแล้วค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ